คะน้าทะเลจ้าพุ่นน่ะ กำลังโผล่ ลมแห้งจักหน่อย อันนี้เป็นตอเก่าเพิ่นจ้ะนี่ ตอเก่าเพิ่นกำลังโผล่ กำลังโผล่สวยๆ ไปหาเบิ่งต่อจ้ะ นี่อีกตอหนึ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กำลังโผล่คือกันพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ซาบลาบอยู่พี่ พุ่นน่ะ อืม ก็หนึ่งยอดสองยอดสามยอดสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้ายอด พุ่นน่ะ มาเบิ่งทางพี่จ้ะพุ่น พุ่นน่ะ กำลังเกิด โอ้ มีอีกข้างล่างพี่ นะ กำลังเกิดกำลังเกิด อืม พุ่นน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดยอดตุ้ย แล้วคือคักแท้ อืม เต็มอยู่จ้าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่น โอ้ งามงามงามอยู่พุ่นน่ะ อืม กำลังสวยๆจ้ะกำลังสวยๆ พุ่นน่ะ กำลัง แซง คะน้าทะเล จ้ะโอ้ กำลังโผล่เว้ย นะ อืม พี่ นะ คะน้าทะเลกำลังโผล่ จักสิได้เก็บบ่บุพ่อแม่พี่น้อง จังไดหน้าร้อนเขาก็มาย่างเหยียบย่ำหมดพุ่นน่ะ นั่น กำลังสวย ไปหาเบิ่งต่อ ก่อนสองก่อนนี่จ้ะ ก่อเก่าปีที่แล้วเพิ่น ไว้ นี่นี่ อันนี้ต่อเก่าเพิ่น ต่อเก่าขนาดทะเล กำลังแตกยอดขึ้นมาจ้ะ จ้ะพุ่นน่ะโอ้ย หญ้าขึ้นมาท่วมเพิ่นพุ่นน่ะ สองกอนี่ นั่นนี่ พี่ อีกสามกออยู่นี่ พุ่นน่ะโอ้นี่กำลังแตกยอดพุ่นน่ะกำลังโผล่ขึ้นมาพ่อแม่พี่น้อง สองกอคะนอน้อย แล้วก็สองกออยู่พี่ แล้วก็อีกกอหนึ่งอยู่นี่ กำลังพุ่นน่ะ กำลังโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาจากหญ้า อืม พี่กอหนึ่งจ้ะ กำลังโผล่ขึ้นมาจากกอเก่า พุ่นน่ะ กำลังโผล่ขึ้นมา แก้วเพิ่น ตอเก่า ตอเก่าจ้ะนี่ตอเก่า เวลาเราตกลงมาสิเราสิมาสะดุด ตอเก่าเพิ่นนี่ ปล่อยเพิ่นไว้ ไผได้เก็บก็เก็บไผบ่ได้เก็บก็บ่เก็บนะจ๊ะเนาะ นี่ก็กำลังโผล่อีกจ้ะนี่ กำลังโผล่กำลังโผล่ คะน้าทะเลจ้ะ อีกทีหนึ่ง กำลังขึ้น